อ่ะสวัสดีครับก็ทำไมคนถึงกลัวพระสมเด็จ นะครับก็คุณพี่ดูนะครับ ใครๆก็กลัว ในนี้นะครับมีทั้งของแท้และของเก๊ครับ นะครับบางองค์เก๊เก๊แก่ใจนะครับ แต่ว่า ซื้อมานะครับด้วยความ ช่วยเขานะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับไม่ซับซ้อนไม่แพงก็ เอามาได้นะครับเพราะทุกอย่างคือความรู้ นะครับผมซื้อเข้ามาอย่างเก๊อย่างเงี้ยผมซื้อ จับไปโดนมาเขี่ยกองมาองค์ละ100นะครับก็ เอามา100เดียวพี่ทำเป็นความรู้ได้มหาศาลนะฮะ100เดียวไปซื้อบุหรี่ยังไม่ได้ซองเลยทุกวันนี้นะครับอ่ะเอา100เดียวมาทำเป็นความรู้ให้ผู้คนดีกว่า นะครับ คนกลัวพระสมเด็จนะครับเพราะว่างานปลอมเขาเหมือนมากนะครับในระยะ1เมตร1เมตรก็แยกกันไม่ออกแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดูของเก๊ก่อน นะครับ นี่ องค์นี้ คนขาย ก็ขายในราคาเก๊คนซื้อก็ซื้อในราคาเก๊นะครับ คนซื้อคนขายก็รู้ว่าเก๊คนซื้อก็รู้ว่าเก๊นะครับรู้กันไม่ผิดหลักการใดๆนะครับ นะมียิ้มมุมปากใส่กันกลิ้งๆนะครับแฮ่ไอ้หนูมีมุมต่อละสิเปล่าครับคุณพี่ นะครับทำไมเก๊นะครับโหสวยขนาดนี้ รัตนะพูดจาเพ้อเจ้อ นี่ อุ้ยสวยมากเลยเต็มไปด้วยฟองนะครับแต่ไม่ใช่ฟองเต้าหู้ครับ นะครับไม่ใช่ฟองเต้าหู้นะครับ ฟองโซดาครับพี่น้องครับเนี่ยนะครับฟองโซดานะครับ แล้วก็เป็นพวกประเภท ปูนหมักนะครับ เขาจะหมักที่ทำคราบนะครับเป็นพวกปูนหมักใส่กับพวก เบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็ใส่อะไรให้มันเกิดปฏิกิริยาก๊าซขึ้นมานะครับในการระหว่างการหมักนะครับแล้วปูนก็แข็งตัว แบบนี้ไม่ใช่คราบกรุ ตังไม่ใช่คราบเขาเรียกว่าไม่ใช่คราบกรุที่เป็นฟองเต้าหู้ครับแบบนี้ฟองโซดานะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม พระเก๊อ่ะมาดูพระแท้ เนี่ยอย่างเงี้ยคนก็จะบอกมีคนบอกว่าผมอย่าไปเล่นนะพิมพ์ไม่ใช่นะครับ แต่คราบเขาสวยอันนี้ผมละไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะถกเถียงกันไม่จบ เอาที่ว่า เอามาคุยได้หน่อยอ่ะ องค์ขวาครับพิมพ์เส้นได้ครับ มาดูนะครับมาดูพระแท้ เห็นไหมครับส่องปุ๊บสิ่งที่เราเห็นคือ ที่ผมจะพูดทุกคลิปเลยเส้นแม่พิมพ์นะครับ ถึงแม้จะพิมพ์ตื้นๆนะครับแต่ถ้าเขามีซอกรักแร้เนี่ยก็ยังพอเห็นได้หน่อยๆนะครับอันนี้คือ นี่คือฟองเต้าหู้นะครับ ไม่ใช่ฟองโซดานะครับเห็นไหมครับ ธรรมชาตินี่น้ำมันตังอิ้วผุดขึ้นมานะครับถ้าเป็นพาเกเนี่ยจะเป็นฟองโซดาแล้วก็ไม่มีปะทุนะครับมันจะเป็นการพอกนะครับเห็นไหมครับแล้วมันเหมือนกันแบบ คือเหมือนกันมากอะครับถ้าเกิดไม่มีประสบการณ์เนี่ย จบนะครับ แต่ว่ามันก็มีจุดต่างนะครับฟองเต้าหู้กับฟองโซดานะฟองโซดาก็คือเขาใส่พวก เบกกิ้งโซดานะครับเข้าไปนะครับหรือไม่ก็บางเจ้าเนี่ยใช้วิธีการหมักเน่านะครับแล้วแต่นะครับ นี่นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าเม็ดที่เป็นผดไข่ปลาขึ้นนะครับนี่มีความ ปะทุเข้าไปถึงเนื้อนะครับแล้วปุออกมานะธรรมชาติจะต่างกันนะครับเห็นไหมครับ เขาจะมีพวกเม็ดไข่ปลาไข่ยุงนะแต่ว่าไอ้กล้องที่มันขยายใหญ่กว่าเนี่ยผมอยู่ในรถนะผมไม่ได้ออกมาผมก็เลยใช้กล้องธรรมดานะครับเนื้อจะเป็นผงน้ำมันเก่านะครับจะออกเทานะครับซึ่งมันก็มีหลายโซนนะพี่ๆนะครับเนื้อเนี่ยบางทีขาวจั๊วะเลย ก็เป็นไปได้นะครับบางทีก็อาจจะน้ำตาลเลยนะครับอมเหลืองเป็นเทียนเลยก็แล้วแต่สภาพการใช้การเก็บนะครับหรือว่าสภาพที่อยู่ในกุนะครับแต่มาเรามาดูนะครับเอาแค่2องค์ก่อนนะครับเทียบกันนะครับ วางกันเนี่ยนะครับแทบแยกกันไม่ออกนะครับฉะนั้นนี่คือวิธีการดูพระสมเด็จเบื้องต้นนะผมกลับมาดูองค์เก๊ใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะจับชิดเลยนะครับเห็นไหมครับองค์เก๊เนี่ยเขาจะมีคราบนะครับที่เป็นฟองนะครับขึ้นมาแล้วพยายามมาทำให้เหมือนฟองเต้าหู้นะครับแต่ว่าเขาทำฟองธรรมชาติที่มันช้าไม่ได้นะเขาก็เล่าใส่ฟองที่มันเป็นฟองแบบ ฟองเขาเรียกอะไรภาษา engineering เขาเรียกว่าฟองที่มันเกิดจากแก๊ส active อะครับแก๊ส active มันจะฟูนะครับมันจะ คือ มันจะ ไวต่อชั้นบรรยากาศนะครับมันก็จะพยายามดีดตัวมันออกไปหาสู่นะแต่ส่วน ฟองเต้าหู้นะครับมันเกิดจากพวกแก๊ส passive นะครับเขาเรียก passive gas นะครับ เป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับมันจะเป็นคนละประเภทกันนะครับแก๊สพวกแก๊ส passive ก็จะเป็นพวกแก๊ส มีเทนนะครับแก๊สอะไรที่มันเกิดจากการ หมักตัวตามธรรมชาตินะครับพวก passive gas active gas เขาก็จะไปก่อนนะครับเขาก็จะไปก่อนนะครับ พระเป็นธรรมชาติ active gas ก็ระเหยหมดมันก็จะเหลือพวก passive gas เกิดมาในภายหลังนะครับแล้วก็เกิดปฏิกิริยาแรงดันต่างๆนะครับการยึดตัวของ gravity โมเลกุลเนี่ยผมไม่อธิบายแบบภาษาชาวบ้านก็เป็นเนี่ยพวกเรียนหนังสือเยอะอย่างเงี้ยคุยชาวบ้านไม่รู้เรื่องนะครับเห็นไหมเทียบกันติดต่อติดนะครับเห็นไหมครับความธรรมชาติต่างกันครับองค์ซ้ายของแท้เหมือนเป็นพระผงน้ำมันนะครับสังเกตถ้าพี่มีคูสลอดสักองค์ นะครับเห็นไหมครับเป็นน้ำมันที่ แช่น้ำมีความเปื้อนน้ำมันอยู่นะครับส่วนพระเก๊นะเขาจะใช้วิธีการพยายามไปทอดน้ำมันนะเห็นไหมครับ มันเหมือนกันถ้าแยกกันยากกันออกซะขนาดนี้นะครับวงการพระสมเด็จเลยน่ากลัวแต่ผมบอกเลยว่า มันก็มีวิธีดูนะครับ ไม่ยากพี่น้องไม่ยากอย่าเพิ่งงง นะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่เคยเห็นของจริงไม่เคยมีประสบการณ์ตรงเนี่ยมันก็ พูดยากนิดนึงนะครับ วางในระยะ1 เมตรเนี่ยแท้กับเก๊แยกไม่ออกแล้วถ้าเราไปเดินสนามเนี่ยครับ ผมถามหน่อยพี่จะจับถูกไหมครับ อันไหนแท้อันไหนเก๊นะครับ เราจะมีเวลาสกรีนทั้งสนามไหมเนี่ย นะครับก็ สมเด็จก็เป็นเรื่องเฉพาะทางเรื่องหนึ่ง นะครับในนี้มีทั้งเก๊ทั้งแท้นะครับ จากใจคนที่เคยเจอตอ มาแล้วนะครับแล้วก็ ไม่อยากจะพูดถึงตอมากอีกแล้วนะครับเอาเป็นว่าดูเบื้องต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับรัตนะพระเครื่องไทย